ในเรื่องของแพะเรามองว่าปรับปรุงพันธุกรรมเพื่อให้คุณภาพของเขาดีขึ้น คุณภาพของซากเรื่องของเนื้อคุณภาพของเนื้อแพะ เรามองว่าตรงนี้มันสามารถเอามาต่อยอดได้ในการทำเป็น product ต่างๆ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจะมองแค่การขายเป็นแพะมีชีวิต เรามองว่าตรงนั้นมันทำให้เกิดรายได้น้อย ทีนี้พอเราทำยังไงถึงจะทำให้มูลค่าของแพะมันเพิ่มขึ้น ก็เลยเป็นที่มาว่ามีการแปรรูปต่างๆ เกี่ยวกับเนื้อแพะ สวัสดีนะคะ เยาวลักษณ์แดนพันธ์นะคะ ปัจจุบันเป็นผู้บริหารสต็อกโฮล์มแล้วก็ Cafe Stockholm at มหาสารคามค่ะ ธุรกิจหลักๆของเราเริ่มต้นจากเป็นธุรกิจอาหารสัตว์นะคะทีนี้พอเป็นธุรกิจอาหารสัตว์ก็เลยเป็นที่มาว่าเป็นการส่งเสริม เกษตรกรเลี้ยงอาจจะเป็นเลี้ยงสัตว์เช่นเลี้ยงวัวเลี้ยงแพะ แล้วเราก็ซื้อแพะกับวัวที่ลูกค้าเราเลี้ยงเนี่ยกลับคืนมาไว้ที่นี่ ซึ่งเป็นที่สต็อกรวบรวมเก็บไว้ แล้วก็เอามาปรับปรุงด้านพันธุกรรม แล้วก็ มีการจำหน่ายออกไปโดยที่ผู้ซื้อสามารถเข้ามาช็อปที่สต็อกของเราได้เลย อันนี้ก็เลยเป็นที่มาของสต็อกโฮล์มค่ะ เนื่องจากที่ฟาร์มเรามีเป็นศูนย์น้ำเชื้อมาตรฐานกรมปศุสัตว์นะคะ แล้วก็มีการที่ลูกค้าเข้ามาศึกษาดูงานเข้ามาเรื่อยๆพอมีการเรียนรู้มีลูกค้าเข้ามาเยี่ยมชมบ่อยๆ ก็เลยเป็นที่มาว่าทำให้ต้องมีคาเฟ่ตรงนี้ขึ้นมา เพื่อรับรองผู้ที่เข้าเยี่ยมชม และผู้ที่เข้ามาดูกิจการ แล้วก็เรียนรู้ด้านปศุสัตว์ เรามองว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี เพราะว่าเหมือนกับเราเป็นการทำให้ผู้บริโภคเริ่มเปิดใจในการรับประทานแพะ เพราะส่วนมากคนจะติดที่ว่าแพะมันมีกลิ่นสาบนะคะ แต่ด้วย process ของเราที่เราใส่ใจในทุกขั้นตอน มันลดปัญหาเรื่องกลิ่นสาบได้ เราก็เลยมองว่าผู้คนและลูกค้าเริ่มจะเปิดใจอยากที่จะลองรับประทาน และรับประทานแล้วมีการกลับมารับประทานซ้ำเราก็เลยมองว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีและสามารถต่อยอดได้อีกในอนาคตอะค่ะ เราพัฒนาด้านอาหารเพื่อที่จะ ต่อยอดแล้วก็เพิ่มมูลค่าของในแพะ เราก็เลยเป็นที่มาว่าแพะนอกจากเราจะทำเป็นอาหารที่ส่วนมากที่คนรู้จัก แต่ตอนนี้เราสามารถ แปลให้มันเป็นหลาย ๆ สัญชาติได้ เช่นเป็นอาหารสไตล์อิตาเลียนก็ได้ อาหารสไตล์ญี่ปุ่นก็ได้ อาหารแบบไทย ๆ ก็ได้ หรือจะทำเป็นลักษณะเป็นอาหารเชิงอีสาน เช่นเป็นประเภทลาบทอดอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ซึ่งมันสามารถเข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคได้หลาย ๆ กลุ่มมากขึ้นค่ะ ในเรื่องของการมาทำเป็นอาหารเนี่ยค่ะเราไม่ได้มองว่ามันเป็นความสำเร็จที่ต่างจากตัวการขายเป็นตัวแต่เรามองว่ามันเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของผู้ประกอบการที่สามารถเพิ่มมูลค่าได้แต่การเพิ่มมูลค่ามันอาจจะไม่ได้เร็วเหมือนการขายตัวแต่ตรงนี้คือมันเป็นจุดหนึ่งที่สตาร์ทเริ่มต้นเพื่อที่จะให้คนรู้จักว่าการรับประทานเนื้อแพะเนี่ยต่อไปมันอาจจะเป็นความนิยมคล้ายๆกับเนื้อวัวในอนาคตซึ่งเกิดขึ้นได้จากการที่เราแปรรูปให้มัน มีการตอบรับของรสชาติที่ลูกค้าชอบเพื่อที่จะให้มันสามารถไปได้ไกลมากๆเท่าๆกับเนื้อวัวอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้พอเราเริ่มมั่นใจในการทำอาหารแล้วเรามองว่าจริงๆแล้วในเนื้อแพะมันสามารถทำ product ได้หลายอย่างมากเราอาจจะทำเป็นลักษณะของเป็นชิ้นส่วนที่เป็นชิ้นส่วนสดก็ได้หรือเป็น ในรูปแบบของอาหารก็ได้ซึ่งต่อไปเรามองว่ามันสามารถถึงตลาดที่เรามองในอนาคตอะค่ะเรามองว่าเรื่องการส่งออกเราก็มองจุดนั้นด้วยเหมือนกันเพราะว่าเรามองว่าเนื้อแพะที่คนไทยเลี้ยงก็มีคุณภาพสามารถทำเป็นเนื้อส่งออกได้เหมือนกันค่ะ ในส่วนของ ผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งที่เรากำลังทำอยู่กำลังจะเป็นลักษณะ ออกมาเป็น snack ในอนาคตก็จะเป็นเนื้อแพะแผ่นปรุงรสตัวนั้นจะเป็นที่สามารถต่อยอดไปเป็น snack คล้ายๆกับการบรรจุห่อแล้วก็สามารถขายได้ไปทั่วแล้วก็ขายได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีเรื่องของเนื้อแพะเสียบไม้ ไส้อั่วแล้วก็ลาบแพะทอด อยากให้ลูกค้าเปิดใจในการรับประทานเพราะว่าประโยชน์ของเนื้อแพะมีเยอะเอาไปทำได้หลากหลายเมนูสามารถทำได้เหมือนที่เราทานเนื้อหรือเหมือนที่เราทานหมูได้เลยค่ะอยากให้ลูกค้าลองอยากให้ทุกท่านลองเปิดใจชิมดูแล้วจะติดใจว่าเนื้อแพะรสชาติดีมากค่ะ